คุณแหวนบอกว่าเข้าใจค่ะเพราะพ่อเป็นผู้ชายสายหวานค่ะขนมหวานอ๋อ ให้ดูอัญญาไอ้ไอวา อ๋อ
กินข้าวได้ค่ะ เขาเรียกเขาพ่อ
พี่เดี่ยวสุริยนต์ทำได้นะพ่อ
อุ้ย
เขาเล่นหนักมากเลยใช่ไหม เหนียวอะ
เขาโหดมากเลยนะมันไม่ไหวเรา เกินไปอ่ะพี่เดี่ยวอ่ะ
มันแล้วแต่คนชอบ
หมายถึงกล้ามเขามันดูหนักเกินไปอ่ะมันไม่ไหว
คือ เขามีวินัยไงหนึ่งแล้วก็เขาคุมอาหารตลอดเวลาพ่อทำไม่ได้เพราะว่าพ่อไม่สามารถ คุมอาหารได้แบบนั้น
ไม่สามารถหยุดชาไทย
ใช่เราไม่สามารถหยุดได้ความหวาน
ไหน
มันเป็นความสุขชนิดหนึ่งของชีวิตเนอะแต่บางคนเขามีความสุขกับการแบบว่าได้ดูแลร่างกายรูปร่างตัวเองก็โอเค
โชมีเอยอะไรอะ เอาไหมคะ เอาไหมคะ เอาไหม
แต่เราก็ยังมีความสุขกับการได้แบบกินด้วย <laughs> นี่เดี๋ยวนี้คือกินของหวานทุกวันอะเอางี้ดีกว่า
ได้เดี๋ยวเหรอ
ทั้งแบบเต็มใจไม่เต็มใจเปิดตู้เย็นมาเนี่ย ยังมีชาเย็นแช่อยู่เลยเพราะว่าพี่ปุ๊กอะซื้อมาทุกวันเลยเดี๋ยวนี้เป็นไรก็ไม่รู้
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ชอบพี่ปุ๊ก
เอาหวานหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าพอมันแถมปุ๊บต้องซื้อ อุ้ย
เปิดแอร์ได้มา
อุ้ยอาวากินจะหมดแล้วเหรอคะโอ้โหอาวาเก่งจังเลย อัญญาอีกนิดนึง
ไอ้ว่าเอาอีกไหมลูก
โอเคโอเคกินเองนะใช่ไหม อ่ะกินเอง
คุณทิติยาบอกว่ารักน้องอัญญากับไอวามากเลย
เดี๋ยวให้มันมีป้อน
ส่งดาวเป็นครั้งแรกเหรอครับ
กินเองไหม
งำงำ
อ่ะอัญญากินด้วย
ใครป้อนก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อพ่อ
อัญญากินเองด้วย แล้ว อ่ะ อ่ะกินเอง
คลิปพิธีเมื่อวานกินกล้วยนึกถึงพิธีตอนเด็กเลยค่ะ
กินด้วยกินด้วยอัญญากินด้วย
อ้ำอ้ำก่อน อ้ำ
โอเค
เปิดนะเปิดเพลง
คุณฮาน่ามารู้บอกว่าใช่ค่ะพี่บีมจำได้แล้วคือชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่ตัวอยู่อเมริกาเนาะ
ไหนอะไม่เห็นมีเพลงเลย
ฟลอริดาถูกแล้วใช่ไหมจำถูกใช่ไหม พ่อพ่อคะพี่ฟ้ากลับมายังค่ะยังกลับมาวันนี้แหละ
โอ้ยมันมีป้อน
เสื้อหมามีขายวันไหนเสื้อหมามีขายวันไหน
วันศุกร์ พรุ่งนี้สิ
พรุ่งนี้จะไลฟ์ขายเหรอ
เออ
แล้วเธอไม่บอกคนเลยเหรอ
แล้วเนี่ย
นี่กำลังจะบอก ให้ตื่นเต้นเพราะว่ามีคนมาถามทุกวันเลยใน inbox ว่า จะขายเมื่อไหร่คะ ขายวันศุกร์แต่ว่ากี่โมงไม่รู้
ตอนเย็นๆแหละ
ไลฟ์ขายผ่านทางไหน
เพจทีพี
เพจ TP นะ อ่ะพรุ่งนี้นะ เตรียมตัวขายอะไรบ้าง
เย็น
ขายอะไรบ้างเสื้อเหรอ
เสื้อมีสองสีไงขาวดำ สองสีสองไซส์
สองไซส์เดิมเหมือน
พรุ่งนี้เราจะไลฟ์ขายเสื้อกันนะทุกคนอ่ะแจ้งก่อน เป็นเสื้อ TP ไม่ใช่สิเสื้อ
แต่ว่าตอนนี้
Happy Together ไม่ใช่เสื้อ TP Happy Everyday ไม่ใช่ Happy Together เปลี่ยนเสื้อนู้นนู้นไปหมด
เอาน้ำเหรอ
ฮะ
อันนี้มันของวาวา
พ่อไม่ทานข้าวของทอดพ่อก็ต้องงดด้วยอุ้ยนี่ข้าวก็กินทุกคน เดี๋ยวนี้ พอถ่ายรูปเสร็จก็ข้าวก็กินแล้ว ของเราไลฟ์กันแค่นี้ดีไหม
อุ้ย
อุ้ย
กระเด็นเลย
อุ้ยบินไปแล้ว